นักบวชซึ่งทุศีลประพฤติตนไม่ดีงาม ต่อให้อยู่ในเพศนี้เป็นใหญ่เป็นโตเพียงใดก็ตาม ถึงวันหนึ่งด้วยพุทธานุภาพธัมมานุภาพสังฆานุภาพ ด้วยอำนาจของกรรม ก็จะซัดท่านเหล่านั้นนะ ซึ่งเป็นของแปลกปลอมไม่บริสุทธิ์ขึ้นไปสู่ฝั่ง ให้พ้นจากศาสนานี้ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสนาล่วงเลยมา ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี ตั้งแต่พระพุทธเจ้านิพพาน ก็ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความเจริญ ผ่านความเสื่อม มามากมาย แม้แต่ในพุทธกาล ก็มีทั้งความเจริญความเสื่อม เมื่อพระพุทธเจ้านิพพาน พระกลุ่มหนึ่งก็เสียใจและร้องไห้คร่ำครวญ พระที่เป็นอริยเจ้า เป็นพระอรหันต์ก็แสดง ธรรมสังเวชสลดใจ พระที่เป็นปุถุชนเป็นคนหนา ก็ดีอกดีใจว่าจะไม่มีใคร มาคอยจ้ำจี้จ้ำไช ดังนั้นความเห็นจึงต่างกัน ผ่านมาถึง สองพัน กว่าปี มาถึงยุคปัจจุบัน คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังทรงอยู่ พระไตรปิฎกก็ยังบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่ ทีนี้ก็เหลือแต่ผู้ที่จะทรงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นักบวชที่จะรักษาวัดวาศาสนา เมื่อถึงยุคหนึ่งก็เสื่อมถอยลง ที่อยู่ก็ประพฤติตน ไม่น่าเลื่อมใส ยังศรัทธา ประชาชนให้ตกต่ำไป อันนี้พวกเราในฐานะ พุทธบริษัทสี่ เราต้องช่วยกันประคับประคองศาสนา หนึ่ง เราไม่สนับสนุน ผู้ทุศีล สอง เราต้อง ส่งเสริม ผู้ทรงศีลธรรมอันดีงาม ในสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าตรัสว่า ความ ความดำริ สำคัญ ดำริในการออกจากกาม ดำริในการไม่มุ่งร้าย ดำริในการไม่เบียดเบียน คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนั่นเอง นะ ในสมัยพุทธกาลนั้นมีพระองค์หนึ่ง ชื่อพระสุนทรสมุทเถระ มีทรัพย์อยู่แปดสิบโกฏเป็นเศรษฐีใหญ่ลูกเศรษฐีมีลูกคนเดียวด้วย นะโตท่านเป็นลูกคนเดียว วันหนึ่งเห็น ชาวบ้านเอาดอกไม้ธูปเทียนไปบอกจะไปไหนกันบอกจะไปวัด พระเชตวันไปไหว้ไปฟังธรรมพุทธเจ้า ท่านก็เลยไปด้วย เมื่อไปได้ฟังเทศน์พุทธเจ้าเกิดศรัทธา เกิดศรัทธาก็เลยขอบวชพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเธอจะบวชต้องไปขอมารดาก่อน พระสุนทรสมุทรก็ไปขอบิดามารดาซึ่งเป็นเศรษฐีใหญ่ บิดามารดาก็บอกว่าโอ้ยลูกลูกพ่อแม่เขามีลูกคนเดียว ให้บวชไม่ได้ลูกต้องอยู่ครองเรือนดูแลทรัพย์สมบัติ ท่านก็เลยทำเหมือนพระรัฐปาละก็คือว่า ไม่ดื่มไม่ฉันนอนอยู่ตรงนั้นเป็นเวลาเจ็ดวัน พ่อแม่กลัวลูกตายก็เลยยอมให้ลูกบวช เมื่อบวชแล้วเรียนกรรมฐานของพุทธเจ้าแล้วก็คิดว่าเราจะอยู่ในเมืองนี้เลยเดี๋ยวพ่อแม่ก็จะกวน จึงไปธุดงค์ไปอยู่เสียที่กรุงราชคฤห์ ห่างจากกรุงสาวัตถีไปอยู่ที่อื่น ฝ่ายพ่อแม่ก็คร่ำครวญเสียใจว่า ลูกทิ้ง วันหนึ่งเขามีงานมหรสพ ลื่นเริงซึ่งสมัยก่อนลูกชายชอบมาก วันนั้นเห็นมีงานแล้ว ก็ร้องไห้ทั้งผัวเมียพ่อกับแม่ร้องไห้ นางหญิงแพทย์สยาหนึ่งคนหนึ่งเดินผ่านไปเห็นว่า นายร้องไห้อะไรหรือบอก เราร้องไห้คิดถึงบุตรก็บุตรของท่านไปไหนเสียเล่าอ๋อบุตรไปบวช ไปบวช ก็บวชแล้วก็ทำไมไม่ให้สึกล่ะ บอกบุตรไม่ยอมสึก ได้หนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว นางนี้ก็เลยบอก ถ้าดิฉันทำให้สึกได้ท่านจะให้อะไรดิฉัน พ่อแม่นั้นก็เลยบอกว่าโอ้สมบัติทั้งหมดจะตกเป็นของเธอ อ๋องั้นนั้นจงให้เงินดิฉันมาดิฉันจะไป ทำพระเถระให้ลาสิกขาให้ได้ แล้วนางก็ไปไปเมืองที่พระเถระอยู่ ไปซื้อบ้านสร้างปราสาทใหญ่โต นะ เวลาพระบิณฑบาตแกก็ไปดักใส่ พอใส่ไปใส่ไปก็ ทำให้เด็กจ้างเด็กมาเล่น เล่นฝุ่นให้มันฟุ้งตอนใส่บาตรบอกโอ้พระคุณเจ้า มาใส่บาตรรับบาตรตรงนี้ มันฝุ่นนักขอพระองค์จงพระคุณเจ้าจง วันหลังเข้าไปข้างในบ้านเถิด เข้าไปตรงประตูเถิด พระเถระเชื่อก็ไปตรงประตู แกก็จ้างเด็กมาเล่นฝุ่นอีก ก็บอกก็พระคุณเจ้า นิมนต์ไปฉัน หน้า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 บ้านเถิด นิมนต์เอาบาตรอะไรถวายอาหาร พอได้วันสองวันก็จ้างเด็กให้มาเล่นเสียงดัง เด็กก็ส่งเสียงดัง นางหญิงแพทยาคนนี้ก็บอก พระคุณเจ้า ตรงนี้มันเสียงดังนักอึกทึกคึกโครม ขอพระคุณเจ้าจงไปฉัน ภายในปราสาทเถิด ว่าแล้วก็ พระก็ตายใจด้วยความชินด้วยความเชื่อใจ ก็เข้าไปฉันในปราสาท พอพระเข้าไปปุ๊บนางด้าน ปิดประตูหมดทุกบาน ปิดเลยขังพระเถระไว้บนปราสาท พระเถระกำลังนั่งฉันอยู่ นางมาด้วยตัวผู้เดียวเข้าไปในห้อง แสดงมายาหญิงสี่สิบอย่างในพระไตรปิฎกนะ ยั่วยวนพระเถระเพื่อที่จะทำลายศีลของพระเถระ ในขณะนั้นเองพระเถระก็ได้ถึงความวิตกว่า โอ้หนอ เพราะอาศัยความชิน ทำให้เรา จนมุมถึงเพียงนี้เพราะอาศัยความเคยชินชิดเชื้อ ทำให้เราต้องมา อยู่ในสถานที่อันเป็นสนามรบเช่นนี้ นางได้แสดงกิริยา เล้าโลมต่างๆลำดับนั้นเนี่ยที่พระเชตวัน พระศาสดาทรงแย้มพระโอษฐ์ พระอานนท์ทรงถามว่าเกิดเรื่องอันใดเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานนท์ บุตรของเรากำลังอยู่ในสงคราม พระสุนทรสมุทรเถระ พระสมุทรสุนทรกำลังอยู่ในสงครามอยู่ ใครหนอจะเป็นผู้ชนะ พระเจ้าบอกว่า บุตรของเราจะเป็นผู้ชนะ และทรงเปล่งรัศมีไปให้กำลังใจพระเถระ และมีเสียงว่าเธอจงละกามทั้งหลายเถิดจงทำลายภพทั้งสอง ไปสู่การไม่เกิดเถิด พระเถระได้ยินเสียงพุทธเจ้าเกิดสติ มองเห็นสตรีที่อยู่หน้าเนี่ยเป็นเหมือนประเหมือนซากศพ ได้กำหนดสมาธินางนั้นเข้ามาก่อนจะถึงตัวพระเถระ พระเถระได้ทะลุเหาะทะลุยอดปราสาท ไม่มีทางออกแล้วนี่ประตูปิดหมดแล้ว ขึ้นทางบนเลยเหาะบรรลุธรรมแล้วเหาะขึ้นชนปราสาท ชนหน้าเตหลังคาทะลุไปเลยเหาะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นะ นี่คือ ความชนิดชิดเชื้อเนี่ย ไม่สำรวมในศีลเนี่ยก็เป็นนะอันนี้คือสมัยพุทธกาลนะ เนี่ยท่านระมัดระวัง เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ไม่ว่าในยุคไหนก็ตาม ทุกคนนะโทษใครไม่ได้ จะโทษฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ก็ไม่ได้ ต้องโทษกิเลสเจ้าของ ระวังใครก็ไม่ใช่ระวังตัวตัวเรา ตัวเราสำคัญที่สุดคือระวังตนนั่นเอง แต่ละคนแต่ละคนถ้ารู้จักระมัดระวังตัว ตัวของตัวเองเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ความทุกข์ความชั่วก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่ระวัง เราปล่อยจิตปล่อยใจนะ โอกาสที่จะทำให้กิเลส มันทำลายเราย่อมเป็นไปได้ หลวงปู่เกษมที่เป็นอาจารย์อาตมานะท่านสอนตอนที่มอบพระไตรให้ ท่านบอกว่า พระนั้นมาจากคำแค่สองคำ คือคำว่าพอกับละ ถ้าเจ้ารู้จักพอรู้จักละ เจ้าจะเป็นพระแท้ ที่มันวุ่นวายกันอยู่ทุกวันนี้ เพราะมันไม่พอไม่ละ มันจึงไม่ได้เป็นพระที่แท้จริง อันนี้ก็ฝากพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย เมื่อได้เสพข่าวได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้คิดอีกในแง่หนึ่งว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นไป ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้บริสุทธิ์ เปรียบเหมือนทะเลใหญ่ ในทะเลเราจะไม่เห็นหมาเน่า ลอยอยู่ในทะเล เราจะไม่เห็นขยะลอยอยู่ในทะเล เพราะในทะเลนั้นเมื่อถึงวันหนึ่ง น้ำจะซัด คลื่นจะซัด เอาขยะเหล่านั้นขึ้นฝั่ง ชั้นใดก็ดี นักบวชซึ่งทุศีลประพฤติตนไม่ดีงาม ต่อให้อยู่ในเพศนี้เป็นใหญ่เป็นโตเพียงใดก็ตาม ถึงวันหนึ่งด้วยพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ ด้วยอำนาจของกรรม ก็จะซัดท่านเหล่านั้น ซึ่งเป็นของแปลกปลอมไม่บริสุทธิ์ขึ้นไปสู่ฝั่ง ให้พ้นจากศาสนานี้ นั้นเราไม่ต้องไป จับผิดจับถูกหรือว่าไปวิจารณ์มากมาย ถึงกรรมนั้นท่านจะจะเสื่อมด้วยตัวของท่านเอง นะ อันนี้ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรมได้ อันนี้ก็ย้อนมาว่า ศรัทธาอย่างเดียวไม่สามารถอยู่ในศาสนานี้ได้นาน ศรัทธาไม่ได้แปลว่าความเลื่อมใส ศรัทธาไม่ได้แปลว่าความเชื่อ ศรัทธาแปลว่าการปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติดี ก็เกิดศรัทธา เสื่อมศรัทธาก็แปลว่าการปฏิบัติไม่ดี ถ้าปฏิบัติไม่ดี ศรัทธาทั้งหลายก็เสื่อมศรัทธา เพราะฉะนั้น ทั้งพระทั้งโยม เราจงสร้างศรัทธาคือการปฏิบัติดีให้เกิดขึ้นในตัวเรา ถ้ามันภาวนารักษาศีล เราจะมั่นคงในพระรัตนตรัยไม่หวั่นไหวเลย นะ ถ้าเปรียบเหมือนศาสนาเปรียบเหมือนบ้าน ถ้าเป็นวงในยุคปัจจุบันนะ เราจะทำความสะอาดบ้านนะบ้านมันสกปรกมานานแล้วโต๊ะตู้เตียงมันเก่าแล้ว ถึงวันหนึ่งเราทำความสะอาดเราก็ต้องรื้อ นะต้องกำจัดปลวก ต้องกำจัดของที่มันสกปรก โต๊ะตู้เตียงที่มันไม่ใช้หรือมันมันพังแล้ว เขาก็รื้อทิ้ง ชั้นใดก็ดี ถ้าเปรียบเทียบศาสนาในยุคปัจจุบัน ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นคือจะต้องมีการล้าง ล้างสิ่งที่มันสกปรกที่มันเสีย ให้มันสะอาดขึ้นหมดจดขึ้นแต่ก่อนตอนล้างนี่แหละมันอาจจะเจ็บปวดหน่อย มันอาจจะต้องทำลายบางสิ่งออก นะ นั่นเราชาวพุทธจงมั่นคงในคำสอน ศีลห้าพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไง กรรมฐานการภาวนา ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไง เมื่อเรายึดในคำสอนเราก็ไม่ต้องติดในบุคคล นะ เรายึดในคำสอนในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระปุถุชน สอนคนพระพระธรรมดาให้เป็นอรหันต์ได้ถึงห้าร้อยรูปแต่ตัวท่านก็ยังไม่เป็น มาเป็นตอนหลังลูกศิษย์มาสอน มาแสดงอาการให้ดูจึงรู้ว่าตัวเองยังไม่ได้บรรลุธรรม มันเร่งตอนปลายได้บรรลุธรรมทีหลังลูกศิษย์ อย่างนี้ก็มี นั้นพวกเราจงพยายามรักษาประเพณีอันดีงามการเข้าวัดฟังธรรมถือศีลภาวนา อย่าให้ ข่าวกระแสอะไร มาทำให้เราให้ให้ใจของเราหวั่นไหว คำสอนของพุทธเจ้าเป็นของบริสุทธิ์พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ยังเป็นที่พึ่งได้จริง นะยังเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริงยังคงศักดิ์สิทธิ์อยู่ไม่ได้เสื่อมถอยเลยเป็นแต่เพียงบุคคลเท่านั้นเอง นั้นจึงขอฝากชาวพุทธทั้งหลายพวกเราทั้งหลาย ให้มั่นคงในศาสนา ใครไม่ดีก็เรื่องของเขาเราทำตัวให้เราให้ดี นั้นหมู่พระเจ้าพระสงฆ์ก็ตาม ใครไม่ดีก็เรื่องของเขาเราต้องทำตัวให้ดีให้สมกับที่ พระศาสดา มอบผ้ากาสาวพัสนี้ ให้เป็นธงชัยแก่พระอรหันต์ให้พวกเราได้สวมใส่เพื่อหวังไปสู่ความพ้นทุกข์ นะ ก็ขอฝากไว้นะต่อไปก็ให้พากันตั้งใจรับพร